สวัสดีครับ พวกเราวิวิทครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าใครทำอะไรนะครับ เริ่มจากซ้ายมือก่อนครับ
ไว้ทำใจไม่รักเธอ เอ้ยหลอกเล่น เล่นกีตาร์ครับผมโอ้
ครับผมทางนี้บ้าง
ครับออมสินตีกลองครับ
ครับต้องเล่นเบสครับ
ส่วนผมณเดชน์ ไม่ใช่ณเดชน์นะครับ เพื่อนณเดชน์
นะอะไรครับ
นะจ๊ะ ครับตีนะครับร้องนำแล้วก็เล่นกีตาร์ด้วยครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับพวกเรามาถ่าย MV
ครับ
ใช่ไหมมีอยู่2เพลง แต่ว่า MV เอาเป็น MV หลักๆ แล้วกันก็จะเป็นซิงเกิลแรกของเราเลย ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
หน้าฉันคือที่น่าเสียใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
คือฉันน่าเสียใจที่ เอ้ย
เฮ้ย หน้าที่ฉันคือเสียใจเฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วนะครับ ชื่อเพลงหน้าที่ฉันคือเสียใจครับผม
จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด ฉันทนได้เสมอไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอได้ไปกับคนรักจริง และโปรดได้ทิ้งฉันไว้ลำพัง
ครับผมสำหรับ
หน้าที่
MV หน้าที่ฉันคือเสียใจนะครับสำหรับวันนี้ผมได้รับบทเป็น หน้าที่เป็นมือปืนครับผมที่ได้รับการว่าจ้างมาให้ไปฆ่าคนคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอถึงวันที่เราจะต้องไปสังหารคนคนนั้นนะครับ แต่ว่า มันก็จะเกิด สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เป็นสิ่งที่เราแบบเอ้ยไม่คิดว่าจะเจอนะครับ และเป็นสิ่งที่ ช็อกมากๆตกใจมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมดีกว่าครับ
แต่นาทีสุดท้ายที่เราต้องลากันนี้ ได้โปรดอย่าเอามันฝืนกันไม่เจ็บ
ตอนนี้ครับ ผมกำลัง สักอยู่ครับ สักเนี่ยครับ ใช้ปากกาสักครับผม โอ้โดนเฉลยเลยครับเป็นปากกาก็เพ้นเอานะครับทำให้เหมือนรอยสัก เพราะว่าผมเป็นมือปืนเนี่ยต้องแบบว่า มีรอยสักที่แบบเหมือนเป็นมือพระกาฬ เป็นมือปืนที่แบบว่า โหดเหี้ยมนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แค่ร่างเฉยๆครับ เดี๋ยวของจริงเนี่ย คงจะงดงามพอสมควร เพราะพี่เขานี่เป็น มือสักระดับพระกาฬเหมือนกัน ผ่านมาแล้ว หลายลูกค้ามากมาย พี่สักมากี่คนแล้วครับพี่
คนแรกครับ
อ้าว จะดีเหรอครับ โอ้ย เดี๋ยวรอดูของจริงครับ แล้วผลงานหลังจากผม หลับไปหลายตื่นนะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วครับ
ฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด ฉันทนได้เสมอไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอได้ไปกับคนรักจริง และโปรดได้ทิ้งฉันไว้ลำพัง หน้าที่ของฉันคือคนที่เธอเลือกจะทิ้ง จากนี้ก็คงจะมีแค่เพียงเรื่องเดียวคือเสียใจจนตาย จากนี้ก็คงจะมีแค่เพียงเรื่องเดียว คือรักเธอจนตาย
สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ ขอฝากไว้ 2 เพลงเลยแล้วกันนะครับ วันนี้มีจริงๆแล้วมีมาถ่าย teaser อีกเพลงนึงด้วยเป็นเพลงเปิดตัวของพวกเรานะครับ ก็เป็นเพลงเร็วนะครับ เพลงแรกชื่อเพลง Love at First Fight ครับผม แล้วก็สำหรับอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงช้า ก็ได้ปล่อยตามคลื่นวิทยุแล้วนะครับ แล้วก็ถ่าย MV เต็มๆ ก็คือชื่อเพลงว่าหน้าที่ฉันคือเสียใจนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ชาว True Music นะครับ ช่วยติดตามพวกเราวิวิด มากๆเลยแล้วกันนะครับ ดีไม่ดีก็ติชมกันได้นะครับ แล้วก็เราจะมีช่องทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมครับผม
ถ้าใครอยากจะรู้จักพวกเราวิวิดมากขึ้นครับ ยังไงครับผม
ครับ ไปที่ facebook.com นะครับ search คำว่า vivid ครับ
ครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับ
วิวิด
วิดวิดวิด
ฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ จะปวดจะร้าวมันมากเพียงใด